เอาละครับผม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง CHL Channel แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของ Yena นะครับ เป็น Miss aov ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ กับในโหมดธรรมดา อ่า วันนี้เราหยิบมาเป็น offlane นะครับ Yena เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
After everything's said and done,
มีเอฟเฟ กต์ skin แต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับ
nothing will.
แล้วก็มีเปลี่ยนเสียงใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่ด้วย ท่าทางก็จะดูสวยขึ้นนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันด้วยนะ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ต่อไปเรื่อยๆครับ ก็พยายามเคลียร์ creep ให้ได้เวลสองเร็วๆนะ เพราะว่าเราจะสามารถกดเขาได้นะครับ
Who opened the sky and let loose those chaos?
เวลแรกเราจะไม่ค่อยเห็น ผลเท่าไหร่ ตามเคยครับ เมื่อเคลียร์ wave เสร็จก็ต้องเคลียร์นก เพิ่มพลังการเงินครับ โอเค ไม่ได้นะ เราเจ็บมากเลยนะ ตอนนี้ แต่ว่าเราต้องเคลียร์ wave นี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้าน
Get out
ใช้ท่าสองก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ใช้ท่าหนึ่งตาม
I true colors.
มันจะได้ติด slow ติดสถานะ โอ้โอ้โห ถ้าผมไม่ flicker นี่ผมตายเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า นี่ มีเอฟเฟกต์ warp ไหม ไม่มี ก็ตามสไตล์ครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ โอเค ผมว่าเราน่าจะเก็บป่าได้นะ เพราะว่าเราน่าจะวิวสี่พอดีหลังจากคลิปนี้ ก็ลองดู อืม มาดิวะ โอ้ ลืมไป มันกันสถานะนี่หว่า ยังไงเดีย น่าจะเรียบร้อย เนี่ยครับ เสียงมันก็ ชงเชงชงเชงนะ ผมว่ามัน
All
เสียงมันไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่อะ ไม่ค่อยดุดันเหมือนปกติ
who knows when it will wither away.
เท่าไหร่ครับ มันประมาณว่าแบบ คือธีมดวงจันทร์นะ เสียงมันก็จะ พริ้วไหวนิดนึง มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยดุดันนะครับ ปกติ Yena นี่ต้องเล่นแบบดุดันนะ เสียงอะไร ก็สำหรับ skin นี้ก็สวยดีครับ แต่ว่าผมอยากได้เสียงที่มันดุดันกว่านี้หน่อยนะ เนี่ย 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 มันเป็นเสียงแบบชิงชิงอย่างเงี้ย เดินขึ้นไปเคลียร์ wave กลางให้เพื่อนนะครับ ไปรับ wave กลางให้เพื่อน เพราะว่าเพื่อนไม่อยู่นะ
After everything's said and done,
โอ้ดูเหมือนแล้วดูเหมือนว่าบัตเตอร์ไฟเกิดจัดเลยวะ โอเคครับท่าหนึ่งนี่สวยนะ จะเป็นเหมือนอักขระดวงจันทร์อะไรสักอย่างนะ โคตรแฟนตาซี ต้องซื้อครับ ผมว่าคุ้มราคาอยู่สำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ปลาไหลยังไงเนี่ย เฮ้ย อยู่ป้อมเรานะเว้ย ดักครับ ดัก อย่าไปตามนะครับ เพราะว่าซาต้าเขามาปิดหน้าไว้แล้ว เดี๋ยวซาต้าเขาจะหา
All this
เดี๋ยวเราก็ไปวิ่งดักแทน ต้องอ่านเกมนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ไม่ต้องเดินตามครับ เราจะเสียเปรียบมากกว่า เราจะบางทีอาจจะตามไม่ทันด้วยนะ ถ้ามีเพื่อนปิดอย่างนี้เราก็ไปเดินดักได้สบายครับ เดี๋ยวเพื่อนหาแล้วเราก็ เดินดักทางเขา เอาป้อมกันครับ
Get out there
นี่น่าจะ
your true
ได้ป้อมมั้ง กี่นาทีแล้วสามนาที โอ้ทีมเราเอาจัดเลยวะ โอเค โอ้ปลาไหลมาละ ถอยนะครับ ต้องดักเล่นเขาสักหน่อยแหละ ผมว่า ใดๆก็คือท่าหนึ่งนี่สวยสุดแล้วนะ ผมว่า เป็นแบบ ชาร์จแล้วก็เป็นแสงดวงจันทร์ขึ้นมา
Every chance
โอเคนะ ขึ้นไปกลางกันครับ
is arranged by fate herself.
โอ้ลิงเจ็บ ต้องสลับเลนแล้วแหละ เพราะว่าด้านบนแตกแล้ว เซต item ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วน rune ก็ Onslaught Spirit แล้วก็ Dragon Claw นะครับ แต่ว่าจังหวะนี้วะ โอ้ ต้องขอเพื่อนช่วย สตาร์กำลังขึ้นมานะครับ เฮ้ย ได้นะเนี่ย ลึกกันเนี่ย ดาวิลเนี่ย อืมเรียบร้อย โอ้โห ไม่ถึงว่ะ โอ้ตามไม่ทันแน่เลย เขาใส่สปรินต์อะ ไม่เป็นไร ด้านล่างเห็นไหมครับ สตาร์ขึ้นอยู่ ปึ๊บ ตายไหม โอ้โห ผมดักอะเมื่อกี้ ผมนึกว่า ผมลำไปทางขวาไง ผมนึกว่าเขาจะต้องวิ่งมาทางขวาถูกไหมเวลาเขาเนี่ย แต่ว่า บินเฉยเลยว่ะ ดักพลาดนั่นเรา แต่ว่าเราน่าจะได้ป้อมกลางแล้วครับ เมื่อกี้คือ ถ้าเขาเดินมาทางขวาอีกนิดนึงนะ เขาโดนผมลำแล้ว นี่ครับ อืม พลังดวงจันทร์ จะลงทันแกเอง yena หรือว่าเซเลอร์มูนวะเนี่ย โอเค ดักครับ โอ้โห เปิดแมปวะ เกมเลย กระจ่างใสทั้งหน้าเลยนะ เหมือนเดิมครับ ตามสไตล์ offlane คือดัน creep ดัน wave นะ ให้ wave
Find your true.
ดันไปไกลมากที่สุด แล้วเราจะมีพื้นที่ในการเล่นมากที่สุดนะครับ พยายามดูทีมด้วยนะ ตอนนี้มี fight ตรงกลางว่ะ เฮ้ยจะตายนะกิวกอดเรียบร้อยว่ะ โอ้โห โคตรเจ็บ ซาตา แรงมากแพทนี้ ตาย มาหลอดมาหลอดตัวเดียว ลาวิว ลาวิว โอเค สวยเพื่อน แต่เจ็บมาก ได้ป้อมไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วยว่ะ creep ไม่มา creep ไม่เข้านะครับ ต้องกลับบ้านแล้วก่อน ดูเหมือนไฟจะจบแล้วนะ เรามาช้าไปว่ะ เนี่ย เรียบร้อย มาหลอด เรียบร้อย เขาโพสแต่ไปเคลียร์ creep เลนกลางอยู่ แต่ว่าได้ป้อมก็ถือว่าสวย โอเคครับ ทางด้านขวา ดัน creep ขึ้นมายาวๆครับ เนี่ย เหมือนที่ผมบอกว่าเสียงมันไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะ ผมว่า
And find your
อยากให้เสียงมันดุดันกว่านี้ ลิง มาดิ ป้อมนี้น่าจะไม่มีปัญหา โอเค โอเคครับ ป้อมกลางว่าไง ชาร์จ ฮึบ พลังดวงจันทร์ว่ะ โอ้โห
After everything's said and done,
กำลังจะมีการบวกกันเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แล้วเรากำลังมาครับ
nothing.
โอเค มา ปาท่าสองไป แล้วก็ลำ ชุยฉาย ชุยฉาย โอ้โห
Curtain fall
เนี่ย
and the lights go
โอ้ ป้อมบนน่าจะได้ หรือเปล่า ชาร์จ โอ้ย ป้อมยิง เฮ้ย เฮ้ย ลิงมา ขอโทษ โอ้ ขอโทษว่ะ ผมสู้ไม่ไหวว่ะ เพื่อกดรวมกลุ่มว่ะ ผมขอเคลียร์ creep เลนนี้ก่อน
When it will wither away.
สักสอง wave นะ โอเค ชาร์จพลังดวงจันทร์ โอเค ไปครับ
Who opened the sky
ลงไปช่วยเพื่อนกัน
loose
เลนกลางนะครับ
chaos?
กำลังนัวกันเลย มาเอ้ย ปลาไหลวะ อะไรวะเนี่ย คือก็จะเอายอนอย่างนั้นน่ะ ยากหน่อยนะครับ เปิดมา มาเลย ชาร์จ ชาร์จ พลังดวงจันทร์ โอเค สวย เคลียร์คลิปต่อครับ
Such an ugly Life.
เอ้ยเอ้ยเยอะว่ะ
Such a resplendent power.
ไม่กล้าเคลียร์ creep เลยผม กลัวโดนแก่ง มาหลอด วิ เดินมาคนเดียว หรือเปล่าแต่มีพวกมาเสริม เฮ้ย ฟิกเกอร์ตายครับ Dominating
Ends.
ลิงลิงไปไหนแล้ววะ อยู่นี่วะ เอาป้อมกลางก่อน โอ้ยนึกว่า creep มี ป้อมกลางน่าจะได้ เฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ย โอ้ตายแน่ตายแน่โอ้โหอีหวังตายแน่ ถอยถอย ในคอกลับบ้านด่วนด่วนด่วน
Oh.
แล้วมาหลอดมันตัวเดียวมันห้าวอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย เฮ้ยห้าวอะไรขนาดนั้นนะ ดันไปดิดันไปดิ ชาร์จพลังดวงจันทร์วะโอเคสวยสตาร์แต่ว่าเราไม่สวยแล้ววะ โอ้โหเรียบร้อย
Who knows what
ฟาร์มก่อนครับตอนนี้
here?
เพิ่งโดน shutdown ไปสถานะทางการเงินนี้เสียหายพอสมควร โอ้โห โคตรแย่ ต้องดันเลนครับตอนนี้ สวยบัตเตอร์ไฟ shutdown ลิงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนมา โอ้โหเราคนเดียว เอาดีกว่าวะ กำกำกึ่งกึ่ง นี่แต่เพื่อนบวก โอ้เพื่อนหายหมดแล้ว โอ้โหจะล้วงลาวิวอ่ะ ไม่ถึง เริ่มนานแล้วนะครับเกมนี้ สิบห้านาทีสิบหกนาทีแล้วเนี่ย เริ่มนานแล้วนะ ยาวแน่เลยวะ โอ้ late game แบบ จ๋าๆนี้คือสู้ไม่ได้เลยนะ โอ้ย ผมตายอีกวะเนี่ย เออเอาดิ ซาต้า ซาต้ายังไงอะ โอ้โหมีเพื่อนตามหลังเอือ ตาย
Is arranged by
โอ้พอ late game มาผมตายบ่อยจัดเลยวะ เพราะว่า damage เขาจัดจ้านแล้วว่ามีแต่ตัว late game นั้นเลยฝั่งนู้น ของผมนี่ เริ่มสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้านานไปอาจจะไม่ดี
All this beauty.
ต้องรีบดัน creep ไปจบเหลือป้อมบนป้อมเดียวเองอะจะได้สามทางแล้วดูดิ โอ้โหทุกคนว่าไงอะ ถ้าแพ้เกมนี้นี่ โคตรเสียเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เห็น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 ก็ต้องอ้อมสตาร์บินพอดี วะดันดันหนึ่งดันสองตามเพื่อนตาม สวยปาดาวกระจายดักเกิด โอเค เฮ้ยจบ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  มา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 ตามมาตามมาตามมา ต้องเซตหมัดไว้ก่อนครับ
Get out there and explore.
กันตาย ปลาไหลปลาไหลมา โดนแน่ เข้าโถมละเพื่อนโถมลิงก็โถมมา ตายดิลิงอ่ะ รออะไรอ่ะ อืมเรียบร้อย รอคีปเข้าอย่างเดียวนะตอนนี้ คีปหมด น่าจะเป็นเอกฉันท์ เอสว่ะ ทำได้ว่ะ
After everything
คีปหมดแล้วคีปมาคีปมาเดินมา
now.
คนเกิดคนหนึ่งว่ะ ทันเลย มาหลอดโดด โอเคเรียบร้อยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว skin Yena skin ใหม่ครับในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้กับคนทำคลิปกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Sharp
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ